เอาละครับ แฟนหนังแอคชั่นทุกคนมารวมกันตรงนี้เลย วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไม Lethal Weapon ถึงเป็นหนังคลาสสิกที่ต้องดูให้ได้ งั้นคาดเข็มขัดนิรภัยให้พร้อม แล้วไปกันเลย ก่อนอื่น เรามาพูดถึงเรื่องพื้นฐานกันก่อน Lethal Weapon กำกับโดย Richard Donner และออกฉายในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นหนึ่งในหนังที่กำหนดมาตรฐานทองคำสำหรับหนังแนวตำรวจ หนังเรื่องนี้มีทุกอย่างที่คุณต้องการ แอคชั่นสุดมัน มุกตลกที่ฉลาดและตัวละครที่ความลึกพูดถึงตัวละคร เราจะลืมมาร์ติน ริกส์และโรเจอร์ เมอร์โทได้ยังไง แสดงโดยเมล กิบสันและแดนนี่ กลอเวอร์ ทั้งคู่เป็นคู่หูตำรวจที่ยอดเยี่ยม ริกส์ตำรวจบ้าระห่ำที่อยากตายกับเมอร์ทอฟตำรวจมากประสบการณ์ที่จะเกษียณอย่างปลอดภัย เคมีระหว่างพวกเขาเข้ากันได้ดีมากแล้วบทสนทนาละ สุดยอด ทีนี้เรามาพูดถึงฉากแอคชั่นกันบ้าง ตั้งแต่การไล่ล่าโดยรถยนต์ความเร็วสูง ไปจนถึงการยิงปืนสุดระทึก Lethal Weapon จะทำให้คุณตื่นเต้นตั้งแต่จนจบ จำฉากเปิดเรื่องที่เปิดเพลงคริสต์มาสแล้ว ปัง คุณก็ถูกดึงเข้าสู่ความวุ่นวายได้ไหม มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความตื่นเต้นและอะดรีนาลีน แต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ฉากแอคชั่นหนังเรื่องนี้ ยังมีหัวใจการต่อสู้ของริกส์กับอดีตของเขา และความทุ่มเทของเมอร์โทที่มีต่อครอบครัวของเขา เพิ่มความซับซ้อนทางอารมณ์ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามีความหมายมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกผูกพันกับตัวละครเหล่านี้จริงๆ และนั่นทำให้ทุกช่วงเวลาน่าจดจำมากยิ่งขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Lethal Weapon โดดเด่น คือความสมดุลที่ลงตัวระหว่างอารมณ์ขัน และดราม่าบทสนทนาตลก ความเข้าใจผิดน่าขัน ทุกอย่างมีอยู่ในนั้น แต่มันไม่เคยลดทอนความตื่นเต้นของเรื่องราว มันเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา ทางอารมณ์ ที่จะทำให้คุณติดจนจบแพ้ และอย่าลืมบทสนทนาสุดคลาสสิก ฉันแก่เกินไปสำหรับเรื่องนี้ กลายเป็นประโยคติดปากด้วยเหตุผลบางประการ มันจำง่ายเข้าใจง่าย และมันสรุปตัวละครของเมอร์โทได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่เคยดู Lethal Weapon จงทำดีกับตัวเองและดูมันซะ มันไม่ใช่แค่หนังแอคชั่น แต่มันคือ class master ในการเล่าเรื่องการพัฒนาตัวละครและความบันเทิงล้วนเชื่อผมเถอะ คุณจะไม่เสียใจเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์แอคชั่นอื่นๆ แล้วพบกันใหม่